จุดพลุส่งท้ายปีเก่ากันนะฮะตรง101ครับ
เอามุมมีอะไรจังล่าเนาะ happy new year กาวาสิมาฮอดไอ้101เวลาเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้มันว่าแต่3 ทุ่มหนึ่ง อันจะขึ้นรถไอ้รถสายสีหยัง ขึ้นสายสีน้ำเงินบ่ น่า
สถานีนี้ที่ลงก็เกือบจะสุดสายนะครับ หรือก่อนจะสุดสายประมาณ 2-3 สถานีฮะ
แต่ว่าคันใดมุมนี่นี่โอเคเลยมันสิเห็นออกมาเต็มเต็มเลย แต่หาเวทีคอนเสิร์ตว่ายุ่งไหนเหรอ เวทีคอนเสิร์ตถ้าเบิ่งจังน้อยมองนี่เต็มเลย
ก็ได้ดอกแล้วค่อยว่าย่างเอาได้
ย่างเลาะเบิ่งก่อนบ่
ก็หน้าเวทีจัดงานของเขาก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของตึก ไทเป 101 นะฮะ คือถนนที่พวกเราเดินอยู่นี่ก็คืออยู่ทางทิศใต้ของตึกนะฮะ
หน้าเวทีมันสิอยู่ทางผุ่นแม่นบ่
เอ้ยนี่อยู่ทางหน้านี่นี่อยู่หม่องลานตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ตรงนี้บ่ไอ้ตรงหน้าเวทีมันจะมีตัวเลขนับถอยหลังนำนี่แหม เห็นบ่ตรงนั้นน่ะ
ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะไปหาที่นั่งกันตรงไหนนะ ก็เดินออกไปเรื่อยๆครับ ไปดูเอาข้างหน้าว่าจะมีอะไรบ้างฮะ
นี่คือดีแท้เอารถไปจอดเบิ่งได้ไหม
ทางด้านการจราจรวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่เขาจัดการปิดถนนรอบๆตึกไทเปทั้งหมดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ให้รถวิ่งได้เลยนะครับ แม้แต่ว่ารถไฟใต้ดินอย่างวันนี้ก็วิ่งกันทั้งคืนเลยฮะ ถึงเช้าเลย ส่วนรถไฟธรรมดาก็ เอาเหมือนกันครับ วิ่งกันไปถึงเช้านะครับ จัดพิเศษสำหรับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะ
เจอมุมที่เขาเจ้าถ่ายรูปไอ้มาถ่ายรูปออกเฟซบุ๊กกันดูๆเนี่ยแม่มองนี่แหละ โอ้บันได อาน้อง ขอถ่ายนะแม่
มุมนี้จะอยู่ในซอยนะครับ อยู่ในซอยทางด้านซ้ายมือจากถนนเส้นใหญ่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ มองไปทางด้านซ้ายก็จะเจอป้ายเซเว่นนะฮะ นั่นแหละครับ มุมนี้ก็จะอยู่ข้างๆเซเว่นเนี่ยแหละครับ เดินไปเดินมาถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา ท้องยังจะเริ่มหิวฮะ ก็มีแต่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นแหละครับที่ว่าอยู่ใกล้ๆแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายฮะ ช่วงนี้ตอนหัวค่ำของยังเหลือเยอะอยู่ครับแต่กระนั้นก็ตามครับตอนเข้าไปซื้อนี่คนเข้าแถวยาวยืดเลยนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่นั่นประมาณ20กว่านาทีนะครับต้อง เสียเวลาเข้าแถวต่อคิวอะฮะ
จังล่าเพิ่นแนมเห็นอัน <laughs> ของอย่างมาสั่น เป็นไง เป็นไงเป็นตะคือบ่
ต่อแถวคืออยู่
ตายโอ้
ต่อแถวอยู่
แต่ว่าในต่อแถวไกล
บ่
บ่ใส่ แม่50บ่ นี่เรียกราคามันนี่ ไม่50บ่
ราคาไม้ละ50นะครับซึ่งจากปกติทั่วไปก็ประมาณ40นะฮะ
3ไม้ร้อยบ่ <laughs> ผมมี
หาชีวิต
บ่หาแม่ดอกเว้ย3ไม้ร้อยมันสิถือโพด
一个50，一个50。
พอกินดีเนาะ
พอกินปะ
นี่ไหม พอกินอยู่น้อง
ต้องดมว่า
น้องขึ้นได้เบียร์
เอาไหมเอาเบียร์
ก็จะพยายามมากกันเรื่องๆแล้วก็ เหลืออีก10 กว่านาทีฮะ ก็สิลองหามุมสวยๆตั้งกล้องกันหน่อยเด้อ
พี่มึงพี่สวย
ใช้มุมนี้บ่
สวยครับ
เออเอาสั่นเลยบ่
ก็ไปเห็นหน้าแม่
เออเดี๋ยวสิลองหาหมองมุมตั้งกล้องดีๆกันหน่อย เออ เอามุมนี้แหละจังล่าเนาะ
นี่สวยว่ะ
เออมันอยู่ทางหน้าถ้าเฮาไปทางผู้ดีก็ต้อง
มันนี่เอาไปยืนมุมพุ่นดีกว่า
โอ้ยคันยืนไปแอมแปรทางพุ่นได้ก็ดีแล้ว บ่เอานี่เรา
เรียนแล้วมันว่า
เอาขี้ขันแย่เขาไปไม่คนหลายคนไปเออเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้าก็ย่างมาเรื่อยๆไหม คนน่ะ โอ้ เป็นไงทางนี้โอเควะ
ฮะ
เป็นไงทางมองนี่
ได้เลย
เออ
ผมว่ามุมพุ่นมันนี่สวยกว่าเพราะว่ามันนี่บ่ได้เห็น
เฮ็ดจังได๋เฮาสิไปทางหน้าได้
เนื่องจากผู้คนมากันเยอะนะครับการหามุมดีๆตั้งกล้องถ่ายรูปเนี่ย
พุ่นละคันว่าพวกใครจะอยู่หันสิได้
ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะ
มุมสวยเหรอเอาลองไปเบียดไปบ่
สวยเลยเออ ลองแหย่จักหน่อยดู เอาสิลองแหย่เบิ่งจักหน่อยเด้อ
นี่ขนาดมุมมุมหนึ่งที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วทีนี้อ้อมตึกไทเปนี่
เอาดีวะโอ้โห
มันจะมีหลายๆตรอกซอกซอยนะครับ แน่นอนว่า ทุกๆซอกทุกซอยเนี่ยแทบจะไม่มีที่ให้ว่าง ให้ยืนเลยนะฮะ คือจนคนไต้หวันที่ทำงานอยู่ด้วยกันฮะเขาก็ ยังพูดออกปากเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับโอ้ไม่อยากไปหรอกเจอคนเยอะ <laughs>
ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> เตรียมตัว เตรียมตัวแล้ว
Vad sa du? Ja, det är flera minuter.
งานเข้าดาวที่อาคารไทเป 101 นี่เป็นงานเข้าดาวต้อนรับปีใหม่ที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับของไต้หวัน แล้วก็มีชื่อเสียงติด 10 อันดับแรกของโลกเลยนะครับ แต่ละปีก็มีคนไปชมงานประมาณ 4-5 แสนคนนะฮะ แล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตของเหล่านักร้องระดับแนวหน้าของไต้หวันนะครับ อย่างเช่น Dragon Beauty <laughs> ดีเจ เรเรนะฮะ <laughs> แล้วก็มีใต้เพ่หนีอะไรนี้ ก็มีดารานักร้องมาแสดงกันเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนจะนับ ถอยหลังเข้าดาวนะฮะ การจุดพลุในวันนี้ก็มีความยาวทั้งหมด 6 นาทีนะครับ หลังจากนี้ ผมจะปล่อยให้ดู พลุแบบเต็มๆเลยนะฮะ 6 นาทีฮะ ก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศตอน เลิกงานฮะ
这个漂亮，这个漂亮。这个不错，哇，漂亮漂亮，对。
哦，这个漂亮。
好，
哇！
这个嘛，
哦，哇！哦，Happy New Year！哇！哇！2025来喽！哇，很长哎，快5分钟了。对呀。哇！哇！呜！
是不是五月天？五月天在唱。
哇，漂亮漂亮！哇，哦！
哇！哇！
เป็นยังไงล่ะ ผ่านไปแล้ว ปีเก่าเฒ่าไปอีกปีนึงแล้วเฮา เฒ่าไปอีกแล้ว น้องเฒ่าไปแล้วเฒ่าไปอีกแล้วปีนึง
ต่ออีกแล้ว
เออแม่ก็นุ่มแล้วน้องไปเฒ่าแล้ว ผ่านไปเมื่อกี้วินาทีกับเฒ่าไปแล้ว
เอาไปแล้ว ประทับใจอยู่นะ
สวย
เออเชียร์เรียกกันดิ
แต่มันจะมาจะปีละไปปีนึงกำลังมาในมุมนี้ถือว่าพวกสร้างผีไล่ในมุมนี้
มาเริ่มคนติ๊กต็อกเลย
这边不错啊，看看可以啊，
可以
可对这边，你刚才在哪里？
这里啊。
โอ้ย不错了哈。การตั้งไหนล่ะครับบาดนี้ ว่าหาตั้งกรรมมาเจอเนี่ยคนเขาไปยังไปทางไหน
เออมันยังไปทางหุ่นไหนอยู่
เออ
แต่ว่ามันออกเส้นไงคือก็ต้องยางซอยหน่อยๆออกไปถึงสถานีรถไฟอ่ะ
เขาไปแล้วเดี๋ยวเขาออกไปทั้งหมด ก็กันทำบัญชีเขาแล้ว
นั่นพี่นั่นเลย
เออ
可以可以可以
ไปตัวห้าไปงานน้ำคนที่จะไปนี่นะ มันก็ออกไปใส่เกาคือเกาละ
ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ปีหน้ามาใหม่ สวัสดีปีใหม่